เดี๋ยวน้ำจะไหลข้ามถนนทั้งหมดเลยนี่ถึงสัปยา จะถึงตลาดสัปยานี่เขาเอากระสอบเรียง บอกไม่ไหวแล้วเสลดเต็มคอเลย เนี่ย เอา กระสอบเรียงไว้ตรงนู้น แล้วก็มีดินคันดินอ๋อเขามากั้นต่อ กั้นคันดินเพื่อไม่ให้มันพัง ประชาชนทำไม่ได้แล้ว ก็ใช้รถ ตัก ไปจกดินอะไรมาก็ไม่รู้ บิ๊กซี แล้วก็มีเครื่องสูบน้ำสูบน้ำออก ใช้รถแมคโครมา กั้นคันดินเสริม ไม่ให้ถนน ไม่งั้นน้ำขังถนนเต็ม เขาเป็นขบวนเลย อาจารย์ก็ตามขบวนเข้าไปเลยเนี่ยเป็น10 คันเลยเป็นรถตู้อ่ะ มีรถเก๋งนิดหน่อยเขาเปิดไฟกระพริบแป๊บๆอ่ะแสดงเขามาเป็นขบวนครับ มาเป็นขบวนเลย เนี่ย อ้าวเขาเลี้ยวตรงนี้อ่ะ ไม่ให้ไปแล้วมั้ง อ้าว ถนนขาดแน่เลยอ่ะ ถนนขาดแน่เลยอ่ะ ไปไม่ได้เลยเนี่ยข้างหน้าถนนขาด ที่จะไปทางวัดกำแพงเนี่ยเขาไม่ให้ไปแล้วรถน่ะ เนี่ยออกทางสัปยาแล้วก็เลี้ยวไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ อ้าว ไม่ใช่อ่ะ เขาเลี้ยวทำไมอ่ะ ทางนู้น อ๋อ งงครับเขาจะเข้าตรงนั้น ผมนึกว่าเขาไม่ให้เข้ายังไง ก็นึกว่าเขาโบกไม่ให้ไป งง เป็นขบวนรถขบวนนะครับเขาไม่รู้ว่าเขามายังไงนะ เป็นรถขบวน เดี๋ยวอันนี้เขาจะจอดให้เราไหมเนี่ย ถนนขาดถนนพังน่าดูเลยอ่ะ เนี่ยถ้าเขาไม่เอาดินมาคันกั้นอ่ะน้ำเต็มถนนเลยอ่ะเพราะว่า เมื่อ2 วันที่แล้วอาจารย์มาน้ำเต็มถนนเลย นี่เขากั้นคันดินเนี่ยเอากั้น ค่อยชั่วนิดนึง ถนนขาดหมดเลยอ่ะ นี่เขาเสริมคันดินให้ มันจะต้องมามีดินมาถมไว้อ่ะ เขาก็รู้อยู่เนาะเขาน่าจะคันดินมาเสริมไว้ ถนนอ่ะ ตรงนี้คือ เขาสัพยา วัดเขาสัพยา ตรงนี้น้ำท่วมล้นถนนเยอะนี่เขาทำคันดินแล้ว เมื่อ2 วันไม่ได้ทำคันดินแล้วไหลโจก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  ถนนขาดมาไม่ได้เลย เนี่ยกระสอบทรายเนี่ยไม่อยู่หรอกก็เอาคันดินมาใส่ น้ำเต็มคลองเลยอะ เนี่ยกระสอบทราย ก็ต้องทำเป็นคันดินอะ เอากระสอบทรายมากั้นไว้ มันไม่ ทนน้ำไม่ได้ ไม่พอ ตรงนี้คือทางที่วัดสแกครับวัดสแกเดี๋ยวจะถึงไอ้ทางที่จะออกสายเอเชียนะตรงนี้แล้วก็ถึงโรงพยาบาลสัพยา อาจารย์จะไปโรงพยาบาลสัพยาและไปเอายาเพิ่ม เนี่ย รากไม้กิ่งไม้อะไรไม่รู้แมคโครก็ เอามาเลยจกออกมาหมด มาอัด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 ดิน เนี่ยเขากำลังทำอยู่ ไม่รู้รถเขาไม่มาเพราะอะไรเมื่อกี้เนี่ย ก็จอดขวางไว้เลย ก็เลยต้องจอดรอกันหมดเลยครับขาไปก็ไปไม่ได้รถเขาจกดินอยู่เนี่ยขามาเขาไม่ยอมมา รถเขาจอดขวางทางอยู่ งง เนี่ยคันดิน น้ำล้นถนนหมดแล้วครับตรงเนี้ยนี่เขากำลังจกคันดินอยู่ เอา ล้นกระสอบทรายหมดแล้วนะครับ ถ้าไม่มีรถแมคโครมาจกดินก็เรียบร้อยเลยเนี่ยพังหมดเลย พังหมดแล้ว ถนนขาดนั่น เอามาก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้ เป็นใบไม้เป็นอะไร ไม่มีดิน ตรงนี้ถนนขาดหมดแล้ว น้ำไหล เต็มถนนเลย น้ำไหลเต็มถนนเลยนะ รถก็ไปได้ เลนเดียว น้ำไหลแรงมาก น้ำไหลแรงมากเลย ไหลบนถนนอ่ะ เนี่ยวันที่น้ำเข้าหน้าบ้านอ่ะเป็นอย่างนี้เลยไหลอย่างเงี้ย ไหลแรงอย่างเงี้ย หมดสิทธิ์แล้วเนี่ย ตรงนี้คือทางที่จะออกไปสายเอเชีย วัด โคกจันทร์ วัดโคกจันทร์น้ำท่วม น้ำท่วมอะไร รถเล็กให้ใช้ทางอื่น ก็ยังไปกันได้นะครับรถ น้ำไหลแรงมากครับ น้ำจะลงคลองชลประทาน ถ้าลงคลองชลประทานแล้วเดี๋ยวต่อไปถ้ามันล้นถนนนู้นอ่ะมันก็จะไปท่วมหมดละโรงพยาบาลอ่ะ ท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาหมดเลย นี่เขามาแจกขนมกันแล้วไงเนี่ย งงครับ ทางเข้าโรงพยาบาล